นี่ฮะ นักท่องเที่ยวชาวจีนเรียกเพื่อนมาดูแล้ว <laughs> อืมไปเหยียบเท้าโอ้ไปเหยียบหางเขา เดี๋ยวเขาก็โค้งมากัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม อยู่ที่สวนลุมนะครับ เพิ่งเลิกงานมาวันนี้ก็เลิกงานเร็วหน่อย ดูนักท่องเที่ยวนะครับ มาดูเจ้าถิ่น อยู่บนสะพานก็เต็มเลย ว้าว ตัวนี้ก็มุดหาอะไรกิน <laughs> นักท่องเที่ยวมาดูเยอะนะครับวันนี้ ปีใหม่เสร็จสิ้นแล้วก็ยัง เจ้าหน้าที่ อ่า นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ไม่หนีไปไหนเลย รักชอบเมืองไทยมากนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เนี่ย นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ขนาดปีใหม่เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ชาวต่างชาติก็ยังเยอะนะครับ เหมือนเดิม ไม่หนีไปไหนครับ อยู่เมืองไทยนี่แหละครับ มีความสุขดี มีความปลอดภัยด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ มาดูสวน สาธารณะ มาเที่ยวสวนสาธารณะก็ได้ชมสัตว์ สงวนด้วยนะฮะ ไม่ได้เสียค่าบัตรเข้าชม โอ้โห <laughs> แหมนักท่องเที่ยวชื่นชอบจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ทั่วโลกนะครับ ไม่เหมือนเมืองไทย ปีใหม่เสร็จสิ้น ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องนะครับ อยู่เมืองไทยต่อเลย ว้าว นี่ครับ สุดยอดจริงๆ ว้าวนะ เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวจริงๆ เจ้าถิ่นสวนลุม ไม่เคยห่างเหินครับ มีเยอะทุกวันนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาเยี่ยมชม นี่ฮะ นักท่องเที่ยวชาวจีนเรียกเพื่อนมาดูแล้ว
哎，你把把菜子讲。哎，你害我一跳哦！哎呀，莫去踩它！
<laughs> อืมไปเหยียบเท้า โอ้ไปเหยียบหางเขา เดี๋ยวเขาก็โค้งมากัด
你像蛇尾巴一样。
你后面还有别人没踩到是吧？
哎呀，他这个摆起来晒太阳啊，我说。那还是摔死我哟！啊，这一个，哎呀！哎，坐好坐好。
这把我一把抓住去。
哎，一脚把抓的，不要去惹他。肯定得是
哎哎哎，他爬动了。
谢喽，那你把鞋头别在给你遮死了。
哎，那里有个两。
โอ้โห มาเต็มเลยนะครับ
Пошлите вот так.
也还行。好的，多得很，那边。哎哎哎，
哎呦，到处都是，好多啊！来，那边多得很。
นักท่องเที่ยวชื่นชอบจริงๆนะครับ เจ้าถิ่นสวนลุม
看你哎呦！
哎，爬起过来喽！爬起过来，那边。
เทศกาลปีใหม่จบสิ้นก็ไม่กลับนะครับ อยู่ที่เมืองไทยต่อเลยนะครับ นักท่องเที่ยว เพราะว่าที่เมืองไทยนี้สุดยอดนะครับ นี่เจ้าถิ่นเดินโชว์แล้ว ว้าว
多得很，一天多。真是怕得很，那些你晚上的你有个来去。老子嘛，你把它热到这里看嘛。快来吃，看我给。这人我咋了？我来这样，
อ่า เดินไปหากันแล้ว
一个一个，一个一个。
那天人家的雕塑都搞那个。呃，三个人的晒晒呀，也是。三个，我人家那会儿刚这个大伙子。
哎呦，三个在一堆，这个我在这。乖乖，我盘走走进进去，
นี่ขึ้นมาแล้ว เจ้าถิ่น ว้าว ชาวต่างชาติใส่เสื้อไทยแลนด์ด้วยนะครับท่านผู้ชม เสื้อทีมไทยแลนด์
这个没拿的呀。
เนี่ยชาวต่างชาติก็มาอ่านป้ายนะฮะ อ่านป้าย สนใจป้ายนะฮะ เขาก็จะเขียนบอกไว้ นี่นะ โอ้โห ดูปลาดูสัตว์นานาชนิดนะครับ เต่าก็มี ดู มาทีเดียวนะ ได้ดูนานาสัตว์นานาชนิดเลย มีแต่ชาวต่างชาตินะ ขนาดปีใหม่เสร็จสิ้นนะครับ ก็ยังไม่กลับบ้านกลับช่องนะครับ อยู่เมืองไทย เที่ยวเมืองไทยต่อเลยนะครับ เพราะติดใจนะครับ ในความสวยงามของเมืองไทย ในวัฒนธรรม หลายๆด้านนะครับ การท่องเที่ยวก็สวยงามนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ